สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนจาก Landmark Estate นะคะ
Landmark Estate นะคะ
ตอนนี้พวกเราก็ยืนอยู่ที่หน้าบริเวณที่ดินที่เราจะพามาเยี่ยมชมกันนะคะ ก็คือที่ดินเนี้ยอยู่ติดกับถนนบายพาสเลยค่ะ ก็แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับ ศาลปกครองนะคะ เดินทางจากถนนบายพาสเข้ามาในที่ตรงนี้เพียง
1.5 กิโลเมตรนะคะ
แล้วก็เส้นทางเนี่ยก็คืออยู่หลังโรงเรียนบ้านฝ้ายค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันมาเลยนะคะ
ค่ะ ดูกันเลย
ดูกันเลยค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นภาพมุมสูงของที่ดินที่เราจะพาไปชมกันนะคะ ก็จะเป็นที่ดินลักษณะยาวอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับถนนบายพาสเยื้องๆกับศาลปกครองนะคะสำหรับเส้นทางการมา ถ้าใครมาจากทางถนนมิตรภาพนะ ก็สามารถเดินทางจากทางถนนมิตรภาพแล้วเลี้ยวซ้ายตรงถนนบายพาสนะคะ ตรงบริเวณสามแยกปากได้เลย แล้วตรงไปเรื่อยๆค่ะ ผ่านไทยวัสดุและออกุ้งเผาค่ะ นี่ก็จะอยู่เยื้องกับศาลปกครองนิดนึงค่ะ แล้วเข้าไปในชุมชนเนี่ยก็จะอยู่ใกล้โรงเรียนบ้านฝ้ายแล้วก็วัดบ้านฝ้ายค่ะสำหรับเส้นทางในอนาคตนะคะ ก็จะมีมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนะคะ มาลงตรงถนนบายพาสนี้เลย ต่อไปก็คือเดินทางสะดวกมากกรุงเทพโคราช แล้วก็น่าจะมีการขยายตัวของเศรษฐกิจเพิ่มอีกค่ะ บริเวณหน้าถนนบายพาสเนี่ยก็จะเห็นว่ามีร้านอาหารปั๊มน้ำมันอะไรสะดวกสบายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ อาหารการกินเนี่ยก็คือไม่ต้องห่วงเลยค่ะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็คือศาลปกครองนครราชสีมา หมู่บ้านสลานสิริค่ะ ไทยวัสดุ โฮมโปร สำนักงานขนส่งโคราช 2 บิ๊กซีสามแยกปากนะคะ ตลาดเซฟวัน และก็เดอะมอลล์โคราชค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเส้นทางจากบายพาสเนาะก็ต้องผ่านไทยวัสดุตรงนี้ไปก่อนตรงไปเรื่อยๆค่ะ แถวนี้ปั๊มน้ำมันเยอะมาก ไปเรื่อยๆนี่ ผ่านออกกุ้งเผาด้วยนะคะ ก็จะมีซอยอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะตรงข้ามนั้นก็จะเป็นศาลปกครองนะคะ แล้วก็นี่เลี้ยวซอยนี้บ้านนาตมนะคะ บ้านนาหลวงนาตมส้มป่อยค่ะ ก็คือถ้าเข้ามาในหมู่บ้านนี้แล้วก็คือตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ บริเวณที่ดินเนี่ยจะอยู่ตรงถนนเลียบคลองนะคะ ซึ่งจะมีสองฝั่งนะ ก็คือที่ดินจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ เราต้องผ่านตรงบริเวณนี้ไปก่อนนะที่เป็นสะพานข้ามคลองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเจอแยกข้างหน้านะคะ นี่เราก็เลี้ยวขวาค่ะ ก็คือที่ดินจะอยู่ทางขวามือนะคะ อยู่หลังโรงเรียน บ้านฝ้าย นาตม ส้มป่อยค่ะ เข้าไปเรื่อยๆเลย จริงๆแล้วถนนเส้นนี้เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะทำทางใหม่นะคะทำถนนใหม่ นี่ข้างๆนี้ก็ถึงโรงเรียนบ้านฝ้ายนะคะ แต่ว่าตรงส่วนหน้าที่ดินเนี่ยตอนนี้เขากำลังทำทางใหม่เลย ก็เลยแบบไม่สามารถ ถ่ายไปถึงได้เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้เลยก็คือเตรียมเกตดินทำทางใหม่เลยนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นบริเวณข้างหน้าที่ดินนะคะ เป็นป้ายตรงนี้เลยหาไม่ยากค่ะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจสามารถดูแมปได้ใน description เลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตรงบริเวณ
คลองส่งน้ำนะคะ
ใช่ชลประทานนะคะ ก็ตรงคลองเนี่ยจะกว้าง
กว้าง 12 เมตร ลึก 3 เมตร 50 นะคะ
ใช่ ถนนก็จะมีถนนสองข้างนะคะ ถนนสองฝั่งขนานกัน แล้วก็ถนนเนี่ยก็คือจะกว้าง 5 เมตรนะคะ ถนนจะกว้าง 5 เมตรทั้งสองฝั่งเลยนะ
รถสามารถวิ่งสวนกันไปได้เลยนะคะ
ใช่ เนี่ยแล้วตอนนี้เขาก็กำลังทำถนน
ใช่
อีกฝั่งนู้นอยู่เนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูในนั้นค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณถนนเข้าที่ดินนะคะ เข้าตรงข้างหน้าที่ดินเนาะ ก็ตอนนี้ มันก็แฉะแหละ แต่ว่าเขากำลังทำถนนกันอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังเกตดินเกตอะไรกันอยู่เนาะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ดินนะคะ ตรงทางนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่หน้าทางเข้าที่แล้วนะคะ
ใช่ที่ของเราก็จะยาวตั้งแต่ตรงตั้งแต่บริเวณนี้
ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ
ไปถึงตรงข้างในนู่นเลยค่ะ มันตามมาเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เราก็มาอยู่ในที่บริเวณที่เราจะพามาชมกันแล้วนะคะ นี่ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ตรงบ้าน
ตั้งแต่ข้างหน้าที่ติดกับคลองจนถึงข้างหลังก็คือยาวสุดลูกหูลูกตาเลยทุกคน
ใช่ ใช่ ก็ตรงนี้จะเป็นที่แบบลักษณะยาวเนาะ เป็นแบบยาวลงไป
ใช่
ส่วนหนึ่งก็จะมีที่ที่ถมแล้วนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่ที่ยังทำนาอยู่นะคะ ที่บริเวณนี้มีพื้นที่
3 ไร่ 2 งาน 48 ตารางวานะคะ
ใช่
หน้าก็จะกว้าง 35.7 นะคะ เมตร ด้านหลังก็จะกว้าง 36.1 เมตรนะคะ
ค่ะ ก็ที่ตรงนี้นะคะ
ความธรรมชาติปลากระโดดอะตะกี้เนี่ย
ใช่ คือที่ตรงนี้นะคะ ก็จะร่มรื่นยังเย็นยังเป็นธรรมชาติอยู่เลยเนาะตรงเนี้ย
ใช่
แล้วก็ข้างๆนี้ก็จะติดกับโรงเรียนบ้านฝ้ายอย่างที่บอกนะคะ
โรงเรียน
แล้วข้างหน้านู้นก็จะเป็นถนนบายพาสค่ะ
คือตอนเนี้ยที่เรายืนอยู่อะลมก็พัดมาตลอดเลยอะจริงๆ
ใช่
แบบกลิ่นข้าวมันหอมแบบ
ที่ตรงนี้นะคะก็เหมาะสำหรับทำธุรกิจเชิงเกษตรนะคะ ทำเป็นรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศ หรือว่าเราจะทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรก็ได้ เพราะว่าแถบเนี้ยในระยะ1 กิโลเนี้ยเขาก็ทำหมู่บ้านจัดสรรกันอยู่นะคะ
แล้วที่บอกว่าทำไมถึงทำหมู่บ้านจัดสรรรู้ไหม เพราะว่ามันใกล้กับถนนบายพาสแค่ 1.5 กิโลเท่านั้น คือแบบมันใกล้มาก
ใช่
ขับรถแบบไม่กี่นาทีเองอะ
ใช่ ก็คืออยู่ตรงบริเวณนี้ก็สามารถดื่มด่ำกับธรรมชาติได้แล้วนะคะ
ใช่ คือถึงแปลงนี้นะคะ จะทำเป็นบ้านหมด ก็ยังมีความธรรมชาติล้อมรอบอะคือแบบตื่นมาก็ได้กลิ่นข้าวแบบโอ้ยลมเย็นๆโอ๊ย
ใช่ ที่ดินตรงนี้ราคา 5.8 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ 5.8 ล้านบาทเนาะ ก็จะได้ธรรมชาติแบบ
ธรรมชาติ
วิวธรรมชาติจริงๆเนาะ
แต่ก็แบบว่าเดินทางสะดวกอยู่ใกล้เมืองอีก
ใช่
เข้าเมืองได้ง่ายมากเลยทางเนี่ย
ใช่ เพราะว่าตรงนี้จะมีเส้นมอเตอร์เวย์บางปะอินนะคะผ่านมาตรงนี้เนาะ
ใช่
ตรงจุดบายพาสนะคะ แล้วก็ย้ำอีกทีนะคะ ที่นี้ราคาเพียง 5.8 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจับจองที่ผืนนี้ ก็ติดต่อพวกเรามาตามเบอร์แล้วก็ไลน์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
อ้อแล้วอย่าลืมนะคะ ใครอยากขาย ฝากขาย ฝากเช่าที่ดินอสังหา บ้าน สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะคะ
แล้วก็ถ้าใครอยากให้เราพาไปชมบ้านที่ดินสวยๆอย่างนี้อีก ก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันไว้นะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์และกด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยค่ะ วันนี้พวกเรา2คนจาก Landmark Estate ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย